สวัสดีครับ ผมก็อยู่ที่สนามบินซูริกนะครับ ผมจองโรงแรมไว้ คือโรงแรมฮิลตันสนามบินนะครับ ก็ผมจะมาหาทางไปโรงแรมฮิลตันกัน ก็มาดูตรงนี้นะครับ ที่ Terminal สองนะครับ อันนี้เป็น Arrival Terminal สองนะครับ แล้วก็หา Hotel Shuttle Bus ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีรถเลยมีแต่แท็กซี่นะครับ เรามาดูป้ายกัน เช็คอิน City Hotel Shuttle Bus นะครับ Hotel Bus มีหลายโรงแรมเลยนะครับ บี แอนด์ บี Hotel ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ฮิลตัน มีเรดิสัน มีหลายๆอัน นี่นะครับ ฮิลตัน จะออกทุก สิบห้า หรือว่า สี่สิบห้า นะครับ สิบห้า สี่สิบห้า สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ ก็น่าจะรออยู่ ตรงนี้นะครับ มี Holiday Inn Radisson Movenpick นะครับ Ibis Novotel เดี๋ยวเราก็รอสักพักนึงนะครับ รถน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถนะครับ หาไม่ยากนะครับ หาตรงที่เขียนว่า Hotel Bus นะครับ นี่นะครับ